สวัสดีครับวันนี้เราก็มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของกล้องนะฮะเป็นกล้องจิ๋วนะฮะสามารถพกพาไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะฮะยามฉุกเฉินนะครับกล้องตัวนี้นะฮะที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นกล้องที่มีความทันสมัยสะดวกสบายกับการพกพาด้วยกล้องรุ่นนี้จะเป็นกล้อง KA2 กล้องวิดีโอพกพานะครับแล้วก็สามารถถ่ายภาพหมุนได้ 270 องศาขนาดเล็กนะครับแล้วก็สามารถพกพาใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้สะดวกอเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะติดตั้งบนหมวกกันน็อกนะครับหรือที่จักรยานยนต์หรือที่ต่างๆที่เราสะดวกสบายในการถ่ายกระเป๋าเป้แล้วก็ถ่ายวิดีโอและภาพถ่ายได้ทุกที่หมุนได้ 270 องศาเพื่อการถ่ายภาพหลายมุมรับรอง ภาษาจีนไทย จีนอังกฤษนะครับญี่ปุ่นเกาหลีรัสเซียเยอรมันนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสสเปนดัตช์และโปรตุเกสนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียความละเอียด 1800K นะครับแล้วก็ 2K แล้วก็ 4K อัตราเฟรม 30 เฟรมต่อวินาทีส่วนมุมเลนส์นั้น 170 องศานะครับแล้วก็มุมการหมุนของมันก็จะอยู่ที่ 270 องศานะครับฟังก์ชันก็คือมี Wi-Fi นะครับแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อนะครับ P2P นะครับใช้ได้กับโทรศัพท์ Android แล้วก็ iPhone กันน้ำลึกได้ 30 เมตรเลยแต่เวลาการชาร์จก็อยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงบรรจุแบตเตอรี่ได้ 1,000 นะครับท่านใดสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยครับเป็นกล้องที่มีความทันสมัยแล้วก็สวยนะครับแบบไลฟ์สไตล์นะฮะเหมาะสำหรับวัยรุ่นแล้วก็ได้การยอมรับจากทั่วทุกมุมโลกเลย